กลับมาช่วงสุดท้ายนะครับก่อนจะไปสรุปข่าวในรอบวันนะฮะผมมีข่าวนะครับของสาวสุดซ่าอย่าง
ค่ะ
Pink มาฝากกันด้วย
ชอบมาก
เนาะนะฮะตอนนี้เขาก็นอกจากจะเก่งมาแล้วนะฮะแน่นอนว่าทั่วโลกให้การยอมรับนะครับแล้วก็ล่าสุดได้รับรางวัลอีกหนึ่งรางวัลอีกแล้วนะครับกับ
ค่ะ
บี เอ็ม ไอ President's Award นั่นเองนะฮะจะเป็นรางวัลสาขาใดเดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับ ป๊อปสตาร์สาวอย่างพิงค์นะครับที่สวมชุดสีชมพูสมชื่อของแบรนด์ Valentino นะครับไปร่วมงานมอบรางวัล บี เอ็ม ไอ Pop Awards นะครับครั้งที่ หกสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นในนครลอสแองเจลิสนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาได้รับรางวัลนะครับเกียรติยศ บี เอ็ม ไอ President's Award เนื่องจากพิงค์นะครับถือเป็นศิลปินเพลงป๊อปนะฮะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของวงการเพลงป๊อปร่วมสมัยนะครับนอกจากนี้เธอก็ยังมีความสามารถในการแต่งเพลงป๊อปนะฮะที่ไม่เป็นสองรองใครอีกด้วย ตั้งแต่เดบิวต์ครับ ตั้งแต่ที่เธอก้าวเข้าสู่วงการนะครับในปี สองพัน มาจนถึงวันนี้นะครับพิงก็มีผลงานเพลงรวมแล้ว เจ็ด ชุดนะครับนอกจากนี้เธอก็ยังเคยคว้ารางวัลแกรมมี่มาครองแล้วถึง สาม ครั้งนะครับรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Awards หก ครั้งโอ้โหเยอะมากนะครับนอกจากนี้ก็ทางนิตยสาร Billboard นะครับยังเคยมอบรางวัลศิลปินเพลงพ็อปแห่งทศวรรษนะครับให้กับพิงค์นะฮะในปี สองพันเก้า มาแล้วด้วย โดยพิงค์นะครับได้กล่าวขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะฮะที่ชื่นชอบบทเพลงของเธอ ซึ่งทุกเพลงแต่งออกมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเธอเองทั้งสิ้นนะครับ โดยพิงค์ได้เรียกร้องนะครับให้ทุกคนเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมาผ่านทางการพูดคุย การทำงานศิลปะ หรือแม้กระทั่งการแต่งตัว เพราะว่าเป็นการแสดงให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนออกมานะครับ และเธอก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆที่รับฟังความรู้สึกของเธอ ผ่านบทเพลงที่เธอแต่งมาโดยตลอดครับ นอกจากจะกล่าวคำพูดที่น่าจดจำหลังจากที่รับรางวัลแล้วนะครับ พิงก็ยังร้องเพลงในงานอีกหลายเพลงนะครับ รวมถึงเพลง Dear My President และ You and Me ซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดนะครับ โดยเธอร้องเพลงเพลงนี้คู่กับ Dallas Green นะครับในงานอีกด้วย นอกจากนี้ศิลปินเพลงโฟล์กชื่อดังนะฮะอย่าง Brandi Carlile และก็วง The Weepies นะครับก็ได้หยิบเพลงฮิตของพิงนะครับมาร้องบนเวทีนะฮะเพื่อเป็นการให้เกียรติอีกด้วยเลยครับ
And they say everything it happens for.
โอ้ยอมรับจริงๆนะฮะสาวคนนี้
ใช่แล้ว
มากความสามารถเก่งจริงๆ
ถูกต้องค่ะ เหมาะสมกับรางวัล แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ
ใช่เลยครับ